สวัสดีครับผม Heath O.J นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเกม FIFA 16 Demo นะฮะ
It's match time. Martin Tyler here and Alan Smith
เริ่ม มามันก็จะเป็นแมตช์ระหว่างเรอัลมาดริดกับ
with you as always to describe it. And we're looking forward to something special today.
FC บาร์ เซโลนานะครับ ที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะฮะ
Well, I think so, Martin. I hope these two teams won't.
กรุง มาดริดนะครับ
Well, all the talk is over.
ตัวโปรแกรม MSI Afterburner นะครับเวอร์ชันนี้
Now the game is underway and Barcelona have started it.
นะครับมันมีปัญหากับตัวเกมนะฮะ ทำให้ผมต้องเปิด มีกรอบ Windows ขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่สามารถเล่นแบบ
Ivan Rakitic.
Full Screen ได้นะฮะ แล้วตัวแสดงผลกราฟิกนะครับ
Jeremy Mathieu.
มันก็จะเละๆนะครับ แต่ก็พออ่านได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันที่กราฟิกก่อนเลยนะฮะ
Okay. That's what you have to do.
GTX 970 เนี่ยก็ปั่น frame rate ออกมา ได้
Here's a chance for Real Madrid.
เกิน 200 เฟรมนะฮะ
That's a goal for Real Madrid.
เรียกได้ว่าเกมมันไม่กินทรัพยากรเลยนะครับ ก็ ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะ ครับ
And what a finish this was.
น่าจะ
Really did put his boot through it to find the left-hand side.
ทำกราฟิกขึ้นมาให้ ดีกว่านี้หน่อยนะฮะ แต่ว่ายังไงก็ถือว่าสวยกว่า
And that's a goal well worth analysing again.
FIFA 15 แล้วนะครับ ส่วน VGA RAM เนี่ยกินอยู่ไม่ถึง2กิกนะครับ ส่วน CPU ที่เห็นเนี่ยมันวิ่งไปถึง 80% เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่ามันปั่น frame rate ไปถึง 100-200 เนี่ยนะฮะ ถ้า เล่นจริงๆแล้วนะครับ จะใช้ไม่เกิน 40% นะฮะ
To confirm for you, Real Madrid ahead.
สำหรับ CPU นะครับ เรียกว่า i3 ก็น่าจะเล่นได้สบายนะฮะ ตัว demo นี่ก็มีโหมด Kick Off มาให้ลองเล่นนะครับ เป็นเลือกทีมต่างๆมาแข่งกันเองนะครับ ที่ เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็
Finals for the US Open Cup in a couple of years too.
เป็นฟุตบอลหญิง นะครับ โดยใน demo เนี่ยมีให้เรา ลองเล่นกันอยู่
The woman in charge today is Nia Jokelainen.
2 ทีมนะครับคือ ทีมสหรัฐกับทีมเยอรมนีนะฮะ
Everything ready for the kickoff.
เดี๋ยว ใครที่สงสัย
We're very early in this game, aren't we?
ว่า
And the yellow card out straight away.
ในเกมมีนักฟุตบอลหญิง แล้วเนี่ยตอนวิ่งเนี่ย เธอ
Maybe could be difficult for the player.
นมเด้งกันหรือเปล่านะ
It is going to be.
ครับก็ดูเลยนะครับ
Maybe for the ref as well.
ว่า ไม่เด้ง นะครับ
Well, yeah, I mean, it's a tightrope for the player, obviously, with so much to go in this match.
<laughs> ไม่ ขยับเลยด้วยนะฮะ ส่วน ที่ขยับได้นะมีแค่
But the challenge, I think,
เสื้อผ้านะครับ ที่มีรอยยับ
had to be punished.
Well, you run the risk when you go to ground like that with a slide tackle of getting into serious trouble.
ขยับไป ขยับมาแค่นั้นนะฮะ ถ้าจะดูนม เด้งเราก็ต้องมาดูใน เกม
Well, it's quite a dangerous tackle, that, you know, coming in from the side.
Dead or Alive กันเหมือน เดิมนะ แล้วก็มาดูหน้าของสาวๆในเกมกันบ้างนะครับ หน้าจริงๆพวกเธอก็สวยกันหลายคนนะฮะ แต่ในเกมไม่รู้มันทำ motion capture กันมายังไงนะฮะ หน้าถึงไม่ค่อยเหมือนเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมือนมาตั้งแต่นักฟุตบอลชายแล้ว เนาะ
She saves it! She's the heroine here.
และอีกอย่างนะ ครับ ชุดนักฟุตบอลของผู้หญิงนะครับ
Oh, no wonder she sprinted around towards the teammates.
มัน ก็ไม่ได้ดูน่ารักเหมือน
It was a
นัก วอลเลย์บอลหญิงนะครับที่กางเกงขาสั้นแนบเนื้อนะฮะ
top quality stop, that.
ก็ไม่รู้จะดูอะไรกันเหมือนกันนะครับ ก็กลับไปเล่นนักฟุตบอลชายเลือกสโมสรทีมชาติที่ชอบกันมันกว่านะครับ สำหรับ gameplay ใหม่ ในภาคนี้นะครับ
Ronaldo did in the first half, Alan.
No Touch Dribbling นะ ฮะ
He worked hard enough, but just didn't come off for him.
ก็กด L1 ค้างนะครับ แล้วก็เราขยับหลอก
But he's got another half to put things right.
ล่อนะครับโดยไม่สัมผัสบอลเลยนะฮะ
Oh, in goes the cross. The supporting player.
ก็เอาไว้ดึงจังหวะยิงดึงจังหวะส่งได้นะครับ
Well, he has got a chance. Modric.
ส่วน Clinical Finishing นะครับ การวางเท้า
Got his shot off now.
ยิงในภาคนี้นะครับ
That's a very good goal.
ความรุนแรงและก็ทิศทางเนี่ย ถ้าเราได้วางเท้ายิงนะครับ ลูกยิงไกลของเราเนี่ยจะแม่นยำแล้วก็มีโอกาสหวังผลเป็นประตูสูงมากนะครับ ถึงจะไม่เท่าภาคเก่าๆที่ยิงกันครึ่งสนามได้นะฮะ แต่ภาคนี้ถ้าเรามีโอกาสได้ลองเล็งวางเท้ายิงดูนะครับ ก็น่าลองยิงมากนะครับ
Oh, what a strike! How far out was he? And to find the right-hand corner, that defies belief.
เรียกได้ว่ามีช่องกันนะฮะ ยิงกันมันเลยนะฮะ
Let's see the replay now. He can cross it now.
แถมการคอร์สลูกในภาคนี้นะครับ
Diego Costa! And he scores with a header!
ความ แม่นยำประสิทธิภาพเนี่ย ทั้งลูกโด่งลูกเลี่ยนนะครับ โอกาสที่ไปถึงกองหน้าฝั่งเรา และได้ ยิงเนี่ยนะฮะ
Diego Costa.
สูงมากนะครับ
Wonder about the keeper, but there was good power on that header.
ทำมาได้ดีกว่าภาค FIFA 15 เยอะเลย นะครับอันนี้
You can see a slightly different viewpoint on it.
อีกโหมดที่มีให้เราลองเล่นกันนะครับ ก็คือ FIFA Ultimate Team นะครับ ก็ให้เราสร้างทีม Ultimate ของเราเองขึ้นมานะครับ โดยการดราฟผู้เล่นเข้ามานะครับ ก็จะเหมือนกับในโฆษณาที่เจมี่ กาลาเกอร์ของลิเวอร์พูลทะเลาะกับแกรี่เนวิลของแมนยูนะครับ ว่าจะเอาเจอร์ราร์ดเข้าทีมหรือเปล่านะครับ พอเลือกผู้เล่นครบแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกผู้จัดการทีมด้วยนะครับ แล้วเราก็เอาทีมที่เราสร้างมานะ
Magnificent.
Anselmo Soengas Bello
ครับ ไป ลองกับ ทีม
takes charge of this game.
ใน Demo นะฮะ ว่าทีมเราเนี่ยมันเทพขนาดไหนนะฮะ ก็ผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปทดสอบเกม FIFA 16 Demo นะครับ ใครชอบผมรบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมเกรงใจเว็บที่ผมไปโพสต์คลิปลงกระทู้
It's crossed it well.
บ่อยๆนะครับ
Strong, powerful clearance.
ถ้าไม่มีการรบกวนนะครับ ชวนมากด Subscribe กันนะครับ
It's gone for a corner.
ใครที่กด Subscribe เนี่ยผมขอบคุณมากๆๆๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ
Got past his marker. This could be it.
บ๊ายบาย
And shoots! He's just reached it, the goalkeeper. And there it is, the goal.